Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูซะดะอฺครับ รายการอาหารดีๆ กับช่วงเวลาดีๆ ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้ก็พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยครับ ผมอิมรอนฮานาฟี และเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กับรายการทำอาหารนะครับที่จะรวบรวมเมนูอาหารหลากหลายมากมายนะครับ รวมไปถึงขั้นตอนวัตถุดิบการทำที่แสนจะง่ายนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมในรายการของเรานะครับ
ครับ
ก็มีหลาย ๆ เมนูนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ท่านผู้ชมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงอีกหลายเมนูนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะ แปลกตาแปลกชื่อนะครับก็เชฟก็จะเป็นผู้ที่จะมาสาธิต
ครับ
ขั้นตอนการทำนะครับ จากเมนูที่ดูเหมือนจะยาก ก็เชฟก็จะพยายามทำให้ท่านผู้ชมนั้นเข้าใจได้ง่ายมากที่สุดนะครับ เพราะตามสโลแกนของรายการเรานั้นก็จะย้ำเตือนกันอยู่เป็นประจำนะครับว่า
ครับ
เราทำได้
คุณก็ทำได้ครับ
ครับผมเอาละครับ วันนี้ครับเชฟเมนูที่เราพูดถึงนี้เป็นเมนูอะไรครับ
ยำตะไคร้กุ้งสดครับ
ยำตะไคร้กุ้งสดเป็นอีกหนึ่งเมนูยำที่ต้องบอกว่าสะดะแน่นะครับ
ครับ ใช่
อีกหนึ่งเมนูแล้วก็ใช้ตะไคร้เป็นวัตถุดิบหลักในเมนูนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งนอกจากจะอร่อยหอมแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมฮะเชฟตะไคร้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรไทยนะฮะ
ครับ
ที่เชฟเลือกมาเป็นวัตถุดิบหลักในวันนี้นะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในช่วงหน้าช่วงเปิดครัวซะดะอฺนะครับ เราจะมาเรียนรู้ถึงขั้นตอนกรรมวิธีการทำเมนูยำตะไคร้กุ้งสดกันครับ แต่ช่วงนี้ไปพบกับสกู๊ปดีๆจากทางรายการก่อนครับ
ช่วงซะดะอฺทั่วไทย
งานมหกรรมอาหารโลก World Food of Asia หรืองานไทเฟก 2013 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 22 ถึง 26 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ประกอบการในการเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมกับการนำสินค้าอาหารหลากหลายชนิดเข้าร่วมจำหน่ายภายในงาน ในวันนี้เราไปเยี่ยมชมโรงงานของผู้ผลิต พร้อมกับรับฟังข้อมูลดีๆ จากผู้ประกอบการที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับงานไทเฟกครั้งนี้กันค่ะ
มาตรฐานฮาลาลของประเทศไทย มัน มีความชัดเจนในตัวของมันเองโดยระเบียบของคณะกรรมการอิสลาม แห่งประเทศไทยว่าโดย กิจกรรมฮาลาล และก็ขณะเดียวกันวิธีการตรวจสอบของเราก็มีความน่าเชื่อถือมากถ้าหากว่าเรามีข้อสงสัยนี่จะนิดเดียวก็ตามเราก็จะไปส่งเรื่องคืนไปถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องส่งเข้าสู่ ศูนย์วิทยาศาสตร์ของแลบวิทยาศาสตร์ก็จะดำเนินการทันทีเราความลังเลใจมันในการอนุมัติมันจะแทบจะไม่มีเลย ผลิตภัณฑ์ใดก็แล้วแต่ที่เรามีข้อสงสัยแม้จะ 1% ก็ตาม เราก็จะขอหาความแน่นอนหาความมั่นใจก่อนที่เราจะดำเนินการอนุมัติอันนี้คือมาตรฐานที่เรายึดมั่นอย่างเข้มงวด และก็ระยะหลังๆนี้ เราก็ได้ จับมืออย่างเหนียวแน่นกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำให้ความน่าเชื่อถือของฮาลาลของประเทศไทยนี่มีความเข้มข้น และก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้น โดยเฉพาะศูนย์วิทยาศาสตร์ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เป็นที่ยอมรับในภูมิภาค อาเซียนในอาเซียนในระดับอาเซียนและก็ในระดับโลกไปด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันเครื่องหมายฮาลาล ของคณะกรรมการอิสลามประเทศไทยก็เป็นที่ยอมรับ ในกลุ่มประเทศอาเซียนและก็ในระดับโลกก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับในเมื่อเรามาผนวกสององค์กรนี้บวกกับสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยที่เป็นองค์กรที่เราฟื้นฟูมาใหม่เพื่อที่จะเป็นขาของกิจกรรมฮาลาลของประเทศไทยเพื่อที่จะเสริมความเข้มแข็งให้เป็นที่น่าเชื่อถือมากขึ้นก็มีความมั่นใจว่าฮาลาล ของประเทศไทยนี้จะเป็นฮาลาลที่เป็นที่ยอมรับเราก็พยายามที่จะให้ฮาลาลประเทศไทยเป็นที่หนึ่งของโลกให้ได้ครับเราก็มีความเชื่อมั่นตัวนี้แล้วก็ระเบียบของเราเป็นระเบียบที่ อาศัยกฎหมายการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามแห่งประเทศไทยมารองรับด้วยไม่ว่าจะไม่ได้เป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามก็ตามแต่ก็มีกฎหมาย ของประเทศรองรับการทำหน้าที่ของเราในการให้เครื่องหมายฮาลาลตรงนี้อย่างชัดเจนผลิตภัณฑ์ฮาลาลประเทศไทยจะอยู่ในลำดับที่5ของโลกลำดับหนึ่งอะไรต้นๆไม่ได้เป็นประเทศมุสลิมทั้งสิ้นส่วนใหญ่ประเทศที่ไม่ได้เป็นมุสลิมแต่ถ้าเราดูกฎเกณฑ์เราดูระเบียบเราดูกฎหมายในการรับรองฮาลาลแล้ว เราประเทศต่างๆเหล่านี้ สู้ประเทศไทยไม่ได้เพราะมีองค์กรรับรองชัดเจนและกฎหมายมีกฎหมายรองรับมีระเบียบและก็ มีการตรวจสอบมีการตั้งที่ปรึกษาประจำโรงงานต่างๆมันมีความชัดเจนกว่าประเทศอื่นๆที่มีอยู่ในระดับลำดับต้นๆในการผลิตอาหารไปสู่ ครัวโลกเราก็มีความมั่นใจว่า มาตรการตรวจสอบเอกสารทั้งอะไรนะ วัตถุดิบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับฮาลาลนี่การตรวจสอบของเรามีความเข้มข้นไม่น้อยหน้าประเทศใดๆในโลกนี้
ช่วงเปิดครัวซะดะฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ
You always talking about it.
ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง 081 595 8810 ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮับบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ 100%
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับกับเมนูในวันนี้จะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นนะครับรวมไปถึงสำหรับท่านที่ชื่นชอบเมนูอาหารสไตล์ยำนะครับ
ครับ
วันนี้เมนูที่เชฟอลิฟเลือกมานำเสนอนี่เป็นเมนูอะไรนะครับ
ยำตะไคร้กุ้งสดครับ
ยำตะไคร้กุ้งสดนะครับเชื่อว่านอกจากจะอร่อยแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยนะใช่ไหมครับเชฟเพราะวัตถุดิบหลักที่เชฟเลือกนำมาใช้นั่นก็คือเจ้าตะไคร้หอมของเรานะครับซึ่ง
ครับ ใช่ครับ
นอกจากจะให้กลิ่นหอมแล้วก็ยังเป็นสมุนไพรของไทยด้วยใช่ไหมครับเชฟ
ครับ
เอาละครับและที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบที่จะทำได้ออกมาเป็นเมนูยำตะไคร้กุ้งสดนะครับเดี๋ยวให้เชฟอลิฟแนะนำเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับก็ตะไคร้ นะครับ แล้วก็มีต้นหอมด้วยนะครับแล้วก็มีไก่สับนะครับอันนี้เอาไปลวกไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีกุ้ง
อือฮึ อ๋อครับ อือฮึ
อันนี้เอาไปลวกเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีใบสะระแหน่นะครับแล้วก็มะนาวน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็พริก ขี้หนูนะครับแล้วก็หอมแดงน้ำปลาแล้วก็ซอส ผงปรุงรสนะครับ
السلام يا حبيب السلام يا نبي السلام عليك يا حبيبي سيدي السلام.
และนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ทำกันในวันนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับในส่วนของขั้นตอนแรกจะยังไงก่อนดีครับเชฟ
ครับเราก็มาลงมือ เราเอาตะไคร้นะครับมาซอย
ตะไคร้หอมนะครับ หลายๆท่านที่เป็นแฟนรายการของเราก็จะจำได้นะครับซึ่งเชฟอลิฟจะแนะนำว่าเมนู ยำเนี้ยที่ใช้ตะไคร้ที่จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวตะไคร้ก็จะใช้เป็นน้ำมะนาวใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
ซอยแบบนี้เสร็จแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ไปสักเล็กน้อยนะฮะ ตัวตะไคร้เขาก็จะเปลี่ยนสีออกเป็นสีอมชมพูนะฮะ
ใช่
ซึ่งนอกจากจะ อร่อยแล้วก็ สวยงามด้วยนะฮะ
ครับ ก็ตะไคร้ ตามชอบเลยถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ ซึ่งเมนูยำนี่ถ้าได้ ตะไคร้นี่เป็นการ ชูรสไปด้วยนี่ยิ่งอร่อยนะ
ครับ
ครับเชฟ เอาละครับทีนี้เราก็ได้ตะไคร้มาแล้วนะฮะ ที่ผมเห็นตอนเชฟถ่ายไปเชฟแอบมีบี้ตะไคร้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้เขาแตกใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวก็ให้
อันนี้อย่างที่บอกใช่ไหมครับเชฟที่เชฟจะ บีบน้ำมะนาวลงใส่ไปในตะไคร้เล็กน้อยนะฮะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวให้คุณคนๆดูนะครับ
ครับผมได้ครับบิสมิลลาห์ ท่านผู้ชมก็ลองทำกันดูได้นะครับจะสังเกตเห็นว่าตะไคร้เขาก็จากเป็นสีเขียวอ่อนๆ พอเจอน้ำมะนาวเข้าไปนะครับก็จะทำปฏิกิริยากันนะฮะ ก็จะออกมา เป็นสีชมพู
ครับ
อันนี้ตัวตะไคร้ก็จะเยอะนิดนึงนะฮะเพราะตามชื่อเมนูเราเป็นยำตะไคร้หอมใช่ไหมฮะตะไคร้ก็ต้องเด่นขึ้นมาอีกหน่อยนึงฮะ
ครับ
เอาละครับ เอาละครับนี่ครับเชฟ
ครับ เนื้อไก่
นี่ก็เติมเนื้อไก่ลงไปนะฮะ
ครับ
คลุกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
ปริมาณเนื้อไก่เนื้อกุ้งนี่ก็ตามชอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็กุ้งที่ลวกแล้วนะครับ
นะฮะ
ลงไป
พอทำเมนูยำนี่ผมนึกถึงยำนั่นอีกอย่างหนึ่งของเชฟวลีบฮะ ซึ่งเคยทานครั้งแรกเหมือนกันในรายการเมนูซะดะของเรานี่แหละก็เป็นยำ กุหลาบอะเชฟ
อ๋อ
ซึ่ง ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าจากดอกไม้สวยๆกลิ่นหอมๆเนี่ยนำมาทำอาหารได้ด้วยนะฮะแล้วก็รสชาติที่ได้ออกมาต้องบอกว่า อร่อยอร่อยไปอีกแบบนึงนะครับก็จะได้ความหอมของ ตัวดอกกุหลาบด้วยนะฮะ
หอมแดงนะครับซอยแล้วก็ใส่ไป
ครับใส่หอมแดงซอยไปนะฮะ ทีนี้ก็มาส่วนใน ของการปรุงรสใช่ไหมครับ
ครับ น้ำปลานะครับ
นี่เชฟใส่เป็นในนี้เลยนะฮะไม่ต้องทำเป็นน้ำยำก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
น้ำปลานะครับ
ปลาก็ประมาณ2 ช้อนชานะฮะ แล้วก็น้ำมะนาวนะฮะ
ถ้าเกิดว่าใช้มะนาวเป็น
มะนาวผง
มะนาวลูกครับจะได้รสชาติที่ดีกว่า
อ๋อฮะ อ๋อกลิ่นหอมกว่าด้วย
นะครับถ้าเกิดว่าใช่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นมะนาวที่เป็น น้ำสำเร็จรูปมานะครับเขาจะผสมน้ำแล้วก็ความหวานความเปรี้ยวก็จะไม่ค่อยเข้มข้นกับมะนาวลูกที่เราบีบเองนะครับ
อืม และกลิ่นความหอมเขาจะไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
ม ก็ขึ้นอยู่กับช่วงกับฤดูกาลเลยนะฮะ
ครับ
บางฤดูกาลมะนาวลูกหนึ่งนี่ก็หลายตังค์เหมือนกันนะครับเชฟลูกหนึ่งนี่5 บาทเผลอๆไป10 บาทก็มีนะครับแพง
ใช่ 10บาทแพง ใบสะระแหน่นะครับก็เอามาซอยเหมือนกัน
ครับผม แต่หลายๆบ้านของมุสลิมเราก็ มีเหมือนกันนะครับที่ปลูกมะนาวเองในบ้าน ถ้ามีพื้นที่ก็อยากจะแนะนำนะฮะลองทำเป็นคล้ายๆพืชสวนครัวไว้แบบสำหรับเราทำอาหารเองที่บ้านนะครับเชฟ
ใช่ ครับ
จะปลูกเป็น ใบมะกรูดก็ได้นะฮะ ตะไคร้หอมก็ได้ซึ่งปลูกไม่ยากเลยนะฮะ มะนาวเอาไว้ทานช่วงมะนาวแพงๆก็ได้นะครับเชฟ เอาละครับ
ใบสะระแหน่นะครับใส่ลงไป
ใส่ไปเลยนะฮะ อันนี้ก็ต้นหอม นะฮะ
ต้นหอมนี้ก็ซอยนะครับ
ซอยเล็กๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาละครับ
แล้วก็พริกขี้หนูนะครับ
พริกขี้หนู อันนี้ใครชอบ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็
เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ หรือถ้ามีคนที่ไม่ทานเผ็ดอยู่ด้วยก็อย่างเชฟริฟเลยครับจะเลือกใช้ เป็นพริกสีแดงนะฮะ
ครับจะได้เห็น
ซึ่งเพื่อเวลาเราทานจะได้เห็นจะได้หลบเลี่ยงกันได้ทันนะฮะ ไปทานบางที่นี่เข้ามาสีเขียวหมดเลยนะ แยกไม่ออกเหมือนกันนะฮะ มีวางระเบิดกันด้วยครับบอก เอาละครับ เวลาเราใช้พริกเป็นสีแดงมันก็จะตัดกันดีนะฮะ
ใช่ครับ
ตัดกับสีเขียวสีแดงนะครับอันนี้ก็เติมเป็นผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะฮะ เอาละครับ เป็นไงครับเชฟ
ครับ
เชฟมั่นใจในรสชาติเลยใช่ไหมไม่ต้องชิมเลยใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมขั้นตอนการทำนี่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญทำได้ง่ายมากเลยนะครับตามสโลแกนของรายการเราเลยครับที่เราบอกว่าเราทำได้
ครับ คุณก็ทำได้ครับ
ครับผมอีกหนึ่งเมนูครับที่ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะลองทำกันดูได้จะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าไปเที่ยวไปปิกนิกนะฮะก็ลองทำอาจจะทำแยกส่วนกันไว้ก็ได้นะฮะทำน้ำไว้ส่วนหนึ่งเตรียมวัตถุดิบไว้ส่วนหนึ่งพอไปถึงที่เที่ยวที่พักก็นำมารวมกันเอาละครับทีนี้ยังไงครับเชฟ
ครับ ครับ ใช่ ก็เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยนะครับ
ครับผมเอาละครับทีนี้เมนูยำตะไคร้กุ้งสดของเราก็พร้อมแล้วนะครับเหลือเพียงแค่การจัดใส่ จานโอเค
5 4 3 2
เอาละครับทีนี้เมนู ยำตะไคร้กุ้งสดของเราก็พร้อมแล้วนะครับเหลือเพียงแค่การจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับวันนี้เชฟเขาเตรียมเป็นผักหลายๆรูปทรงนะครับหลายๆชนิดเลยนะครับสวยงามไปเลยครับเดี๋ยวให้เชฟลงมือจัดเลยครับ
ครับ
سيدي السلام.
ไม่ใช่ว่าเอาเป็นผัก กาดหอมนะครับวางรองพื้น เหมือนปูพรมนะฮะ
ปูพรม
ปูพรมให้กุ้งของเรานอนบนจานอย่างสวยงามนะ เอาละครับนี่แล้วก็มีนี่ครับ เป็น ดอกไม้นะใช่ไหมครับเชฟ
ใช่
ทำมาจาก แตงกวานะฮะ
แตงกวาครับ
ซึ่งดูเหมือนจะยากนะแต่จริงๆแล้วถ้าท่านผู้ชมดูดีๆนะครับไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่เอาไส้ข้างในเขาออกนะฮะ
ใช่ครับ เอาไส้ข้างในออก
แล้วก็ผ่าซีก เหลา ตรงให้เป็นรูปทรงใบนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็นำไปแช่น้ำใช่ไหมครับเชฟ
ใช่แล้วก็เอาไปแช่น้ำ เขาก็จะบานตัวออกนะครับ
แล้วก็มีเป็นแครอทมาทำเป็นเกสรอยู่ตรงกลางนะฮะ
ใช่ครับ ก็
นี่นอกจากสวยงามแล้วก็ ยังทานคู่กับยำของเราก็ได้นะฮะ เอาเลยครับ พอตกแต่งด้วยผักที่เราแกะมาเสร็จก็ทีนี้ก็ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากแล้วนะฮะจัดวางเลยนะฮะ พูดถึงชนชาติไทยของเรานี่เป็นชนชาติที่เรียกได้ว่า ชื่นชอบในรสชาติของอาหารนะ เพราะอาหารของไทยนี่ จะเป็นอาหารที่ครบรสใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
เมนูยำนี่จะได้ รับความนิยมได้รับความ ชื่นชอบนะจากประชาชนทั่วไปนะ อย่างเมนูยำหอยแครงที่เชฟ เคยได้นำเสนอไปนี่ คนเข้ามากด ไลค์ในแฟนเพจของเรานี่เป็นร้อยนะฮะ
อืม
ชื่นชอบกันนะฮะถ้าบอกอาหารไทยจะเป็นอาหารที่ให้รสชาติใช่ไหมครับเชฟถ้าเป็นอาหารเกี่ยวกับศิลปะนี่จะต้องเป็นอาหาร
ญี่ปุ่น
ถูกต้องอาหารญี่ปุ่นเขาจะมีเป็นศิลปะมี วัฒนธรรมขั้นตอนการกินนะฮะ ถ้าเป็นทานเอาอิ่มนี่ต้องชาติไหนครับเชฟ <laughs> น่าจะเป็นโซนทางอาหรับมากกว่านะ ก็จะมีเป็นเขาจะทานเนื้อก็คือเนื้อจริงๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ทานเนื้อก็ เต็มจานมาเลยนะฮะ
เสร็จแล้ว
เอาละครับไงครับเชฟ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาออกมานี่สวยงามนะครับ เป็นสไตล์ของเชฟอาลีฟเลยนะครับ <laughs> ทุกเมนูนี่นอกจากจะอร่อยแล้วก็ยังคงความสวยงาม แล้วก็มีมาตรฐานครับเอาละครับแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ที่เราทำกันออกมาชื่อเมนูว่า
ยำตะไคร้กุ้งสดครับ
ยำตะไคร้กุ้งสดนะครับในช่วงหน้าครับช่วงสระชวนชิมเราจะมาลองชิมเมนูนี้กันครับ
Ya Nabi, O beloved of the Hear my greeting, hear my call. Bless the seeker of your love with the vision of you. Assalamu alayka, Ya Habibi Sayyidi. Assalamu alayka, Ya Nabi al-Arabi. Assalamu alayka, Ya Shafi.
ช่วงสะดะ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหาร ฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I guess doing good thing is a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has one right duty, just giving one, but you're telling everyone you meet.
ซีนอร์ บรรเทาอาการ นอนกรน งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ
Just giving one,
ไทเฟคเวิลด์ออฟฟู้ดเอเชีย 2013 22-26 พฤษภาคม
you always talking about it. Just giving one, I guess doing good thing is their habit. Just giving one, everybody has one right
2556 ณ อิมแพ็คเมืองทองธานี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสาระชวนชิมนะครับวันนี้เราจะมาแซบกันอีกแล้วนะครับเป็นเมนูสไตล์ยำนะครับที่เชฟอลิฟเลือกมานำเสนอนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ
duty.
ลองทำกันดูได้นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นเมนูอะไรนะครับเชฟ
ยำตะไคร้กุ้งสดครับ
ยำตะไคร้กุ้งสดนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูซึ่งต้องบอกว่าขั้นตอนการทำแล้วก็วิธีการทำนั้นไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ ไม่ยากจนเกินไปนะครับท่านผู้ชมที่
ครับ
จะเริ่ม ลองฝึกหัดเพิ่งจะเข้าครัวก็สามารถที่จะลองหยิบนำเอาเมนูนี้ไปทำกันได้นะครับเอาละครับ ผมจะขออนุญาตลองชิมแล้วนะครับ เดี๋ยวขอชิมเป็นที่ตัวยำเลยนะครับเป็นตัวเนื้อไก่แล้วก็ ตักตะไคร้หอมมาด้วยนะครับ เพราะเมนูถ้ามีตะไคร้ หอมเนี่ยเวลาทานเข้าไปจะเพิ่มรสชาติความอร่อยเพิ่มความหอมให้กับเมนูยำของเราด้วยนะครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับบิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับต้องบอกว่ารสชาติฝีมือการทำของเชฟอลิฟนี่รักษามาตรฐานได้คงเส้นคงวามากเลยนะครับแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะฮะรสชาติคือความอร่อย เปรี้ยว เค็ม กำลังได้ที่เลยนะครับแล้วก็จะมีรสชาติเผ็ดซึ่งถ้าใครชอบทานเผ็ดก็สามารถตักพริกสีแดง
ก็
ทานเข้าไปได้ด้วยก็เพิ่มรสชาติซะดะไปอีกรูปแบบนึงนะครับเป็นไงครับเชฟอลิฟ
ครับ ครับก็หรือว่าใครจะใส่น้ำพริกเผา
อ๋อใส่ได้ด้วยนะฮะ
น้ำพริกเผาใช่ครับน้ำพริกเผาคลุกไปได้เลย นะครับก็จะได้อีกเมนูหนึ่ง
เหรอฮะวันหลังต้องลองให้เชฟลองมานำเสนอให้เห็นภาพกันเลยดีกว่านะครับผมอีกหนึ่งเมนูที่รายการเมนูซะดะนำมาฝากท่านผู้ชมครับกับเมนูยำตะไคร้กุ้งสดนะครับก็ลองทำกันดูนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่
ครับ
จะร่วมสนุกกับทางรายการนะครับ
ครับ
ได้ลองทำเมนูที่เรานำเสนอผ่านทาง รายการแล้วก็ยังไงดีครับเชฟ
ก็บันทึกภาพนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาในรายการเรานะครับตามที่อยู่ขึ้นที่หน้าจอนะครับจะเป็นทางไปรษณียบัตรก็ได้จดหมายก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ได้นะครับ
ครับผมมาได้ที่แฟนเพจเมนูซะดะของเรานะครับทำเสร็จแล้วใจเย็นๆอย่าเพิ่งทานหลายๆท่านบอกว่าทำแล้วไม่ทันหยิบกล้องมาถ่ายหมดซะก่อนนะครับใจเย็นๆครับที่ถ้าท่านผู้ชมได้ทำเสร็จก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็ได้นะครับง่ายๆบันทึกภาพแล้วก็ส่งเข้ามาที่แฟนเพจเมนูซะดะของเรานะครับ
ก็มาร่วมสนุกกันนะครับ ครับเรา ได้ ครับ ครับแล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยนะครับจากร้านฟาริดาช็อปนะครับส่งมาให้ถึงที่บ้านเลยครับ
ครับผม มาถึงช่วงนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการเมนูซะดะรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับเป็นร้านอาหารมุสลิมสไตล์ขันโตกเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนานะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใครที่ได้ขึ้นไปแอวเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่หรือผ่านไปเท่านั้นนะครับก็อย่าลืมแวะไปลองชิมอาหารแล้วก็ไปลองเยี่ยมชมร้านค้าเขาได้ครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับและขอขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดหมักยำทำได้ทุกเมนูนะครับแล้วเขาก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นก็ลองเลือกซื้อเลือกหากันดูได้นะครับ
ครับผมแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งงานเขาใกล้เข้ามาแล้วนะครับอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับกับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชียหรือว่างานไทเฟก
ครับ
2013 ซึ่งเป็นงานระดับประเทศเลยนะครับงานนี้เขาก็จะรวบรวมอุตสาหกรรมการทำอาหารเทคโนโลยีการทำอาหารรวมไปถึงอาหารฮาลาลอาหารเพื่อสุขภาพก็ตั้งอยู่ภายในงานนี้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับงานเขาจะมีขึ้นวันที่ 22 ถึง 26 พฤษภาคมนี้แล้วนะครับงานเขาจะจัดที่ Impact เมืองทองธานีนะครับงานดีๆแบบนี้จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหอการค้าไทยและก็โคโลเมเซ่ครับ
ครับและขอขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับผู้สนับสนุนเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราครับ
มาถึงช่วงนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะดูรายการของเราย้อนหลังก็ได้นะครับที่
ครับ
YouTube นะครับก็สามารถที่จะดูไปด้วยทำไปด้วยนะครับ
ครับ
ในนั้นมีให้ท่านผู้ชมได้เลือกให้หยิบนำเอาเมนูไปลองทำกันดูได้มากมายเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยากจะแนะนำเมนูอาหารหรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้ที่แฟนเพจเมนูซะดะนะครับก็จะมีผมเชฟอารีฟรวมไปถึงทีมงานเมนูซะดะของเราหลายๆท่านนะครับคอยตอบคำถามอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
พวกเราเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับพูดคุยกันมีอะไรก็สามารถชี้แนะกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกับรายการของเราได้เป็นประจำนะครับทุกวันไหนครับ
ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 16:30 น.ถึง 17 น.นะครับ
ครับผมก็จะมีเมนูใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมเสมอนะครับวันนี้ผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอารีฟรักเกียรติก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.